ลุงวินคนนี้ ถ้าคนอื่นมอง ก็คงจะเป็นได้แค่ลุงแก่ๆ ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่สำหรับฉัน เขาเป็นฮีโร่ในทุกๆเรื่อง เพราะเขา คือพ่อของฉัน
น้องดาววีคิดสมาย
โหลุง รถผมเป็นรอยขนาดนี้ลุงจะชดใช้ยังไงเนี่ย
ลุงขอโทษจริงๆนะลุงไม่ได้ตั้งใจนะพ่อหนุ่มลุงขอโทษ
พอลุงเรียกประกันมาเลย
รถลุงไม่มีประกันน่ะ ลุงขอไม่ผ่อนจ่ายได้ไหมพ่อหนุ่ม ลุงขับวินยังได้เดือนละถึง 9,000 เลยอะ
ถือว่าผมช่วยลุงนะเอาไลน์ลงมาจะได้ติดต่อกันได้
ขอบใจพ่อหนุ่มมากเลยนะ
นี่ลุงมีลูกสาวด้วยเหรอ
ใช่พ่อหนุ่ม
ผมเอาแค่ 4,000 พอเดี๋ยวที่เหลือผมให้ประกันผมจัดการเอง
ขอบใจพ่อหนุ่ม ขอบใจจริงๆขอบใจนะ เอาลูกกับข้าวมาแล้ว
ไข่ต้มอีกแล้วเหรอจ๊ะ ทำไมช่วงนี้เราได้กินแต่ไข่ต้ม
อ๋อ พอดีพ่อเงินไปฝากธนาคารไว้อะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อซื้อ KFC มาให้กินดีไหมลูก
ดีจ้ะพ่อ มามาเรามากินข้าวกันดีกว่า นี่จ้ะพ่อ
หนูกินไปเลยพ่อแก่แล้วกินไข่เยอะไม่ดีหรอก
จ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวเช้านี้ไปกับลุงเสิร์ชก่อนนะแต่ตอนเย็นพ่อไปรับ
จ้ะ
ไปลูกไปโรงเรียนกัน
จ้ะพ่อ
เท่าไหร่คะ คุณวินสุดหล่อ
ลูกค้าคนนี้ส่งฟรีตลอดชีวิตเลยครับ ตั้งใจเรียนนะลูกพ่อไปละ
จ้า บ๊ายบาย
อ๋อ ก็ว่าอยู่ ทำไมนั่งแต่วิน พอมาได้ยินเธอเรียกว่าพ่อ ก็อ๋อเลย ฉันถามจริงเถอะ มีพ่อขับวิน ไม่อายบ้างเหรอ
ไม่อายหรอก พ่อฉันขับวินส่งฉันเรียนมาตั้งแต่เด็กๆ ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน
แบบนี้นี่เอง น่าภูมิใจเนาะ
ฮัลโหลพ่อ
โอเคแก รีบๆมาล่ะ คุณพ่อฉันไม่อยากให้ฉันกลับดึก จ้า ไปเติมหน้าดีกว่า
จ้าพ่อใกล้เสร็จแล้วจ้าออกมาได้เลย จ้า
อุ๊ย ใครเนี่ย พ่อก็ขับวิน ส่วนลูกก็เป็นเด็กล้างจาน นี่เธอคิดจะเดินตามรอยพ่อจริงๆเหรอวะ นี่ เอาเงินไหม บ้านฉันรวยนะ วันวันหนึ่งได้เงินเป็นแสนๆเลยล่ะ เดี๋ยวฉันบริจาคให้ สัก1,000 2,000เอาไปเผื่อพ่อเธอด้วยดีไหม
นี่หยกอย่ามาลามปามพ่อฉันนะ
เธอกล้าขึ้นเสียงใส่ฉันเหรอวะ
หนูไปทำอะไรให้หยกเขานักหนา ทำไมหยกเขาต้องทำแบบนี้กับหนูด้วย
ไม่เป็นไรนะลูก เรื่องมันผ่านมาแล้ว
จะให้หนูช่างมันได้ไงพ่อ ตอนนี้ที่ทำงานเขาไม่ให้หนูไปทำแล้ว
ช่างมันลูก พ่อเชื่อว่าลูกของพ่อเก่ง โฟกัสที่เป้าหมายของเรา สักวันลูกจะประสบความสำเร็จ
จ้าพ่อ ขอบคุณนะคะพ่อที่ทำให้วามีวันนี้
จ้าลูก จำคำพ่อไว้นะ ถ้าลูกขยันไม่ยอมแพ้ ลูกจะประสบความสำเร็จไม่ช้าก็เร็ว
จ้าพ่อ แล้วพ่อจะถอดเสื้อวินทำไมเนี่ย
ก็กลัวหนูจะอายเพื่อนนะ
ไม่อายหรอกเท่เอาใส่
นะ
โถวาเธอภูมิใจกับอะไรแบบนี้เหรอจ๊ะ ภูมิใจที่พ่อขับวินส่งเรียนจนจบปริญญา
โยก
ว่า นี่หนู ทำชีวิตตัวเองให้ดีก่อนดีกว่าไหม ไม่ต้องไปยุ่งกับชีวิตคนอื่นเขาหรอก สิ่งที่พ่อแม่จะภูมิใจในตัวลูก ไม่ใช่การที่ลูกร่ำรวยมีเงินทองมากมาย แต่เป็นการที่ลูกประสบความสำเร็จ และได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่างหาก
สาธุค่ะลุง หนูจะจำไว้เลยนะคะ
นี่บ้านของเราที่กรุงเทพ ส่วนนี่บ้านที่สระบุรี แล้วก็มีที่ชลบุรีด้วยจ้ะ ต่อไปนี้พ่อไม่ต้องขับวินแล้วนะจ๊ะ
เก่งมากลูก แต่พ่อก็ไม่อยากอยู่เฉยๆอะ ถึงแม้พ่อจะมีลูกสาวเป็นเจ้าของกิจการนะ
ก็แล้วแต่พ่อแล้วกัน ดูทีวีไหม
ก็ดีนะลูก
และนี่คือภาพการจับกลุ่มนางสาวเอนามสมมุติข้อหาฉ้อโกงและแชร์ลูกโซ่ในขณะที่อยู่ในห้องพักส่วนตัว
นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยอมมอบตัวซะ
ฮะตำรวจออกไปนะอย่ามาจับฉันออกไปออกไป ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดออกไปนะ
โยก ชีวิตคนเรา มันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะพ่อ
คนเราผิดพลาดกันได้ เราต้องรู้จักให้อภัยกันนะลูก
ค่ะพ่อ ขอบคุณที่เลี้ยงหนูมาอย่างดีนะคะพ่อ
จ้าลูกสาวคนเก่งของพ่อ
ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับ
200แต่งตัวก็ดูดีใส่มาแค่200เนี่ยนะ
นั่นดิแม่ นึกว่าจะได้สัก2,000
แม่ ขอบคุณนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ ตามสบายเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญนะคะเชิญเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะตามสบายเลยนะคะ
เรื่องนั้นเบรกไว้ก่อนวันนี้งานแต่งฉัน ฉันอยากให้มีแต่เรื่องดีๆแค่นี้นะ
เอาไหมคะ
อร่อย
หิวละสิท่า
วันนี้เจ้าสาวของผมสวยมากเลยนะครับเนี่ย
คุณก็หล่อเหมือนกันค่ะ
แต่วันนี้แปลกนะคุณงานแต่งเราแต่ไม่เห็นมีใครเอาซองมาให้เลย
จริงด้วย แต่แขกในงานก็เริ่มมากันแล้วนะ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ ผมว่าเราออกไปดูกันดีกว่าไหม
ก็ดีค่ะ
โอ้ย
พระจุ๋ม นี่ป้าทำอะไรของป้าเนี่ย
ฉันก็มาทวงเอาค่าเลี้ยงดูแกไงล่ะ
ใช่ค่ะ แม่ของวามีบุญคุณกับพี่ลูกหมูนะคะ
แต่พวกคุณจะมาทำแบบนี้กับงานแต่งของเราไม่ได้นะครับ
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ คนจนๆอย่างแกไม่มีสิทธิ์มาสอนฉัน นี่ลูกหมู แค่ฉันให้แกอยู่บ้านฉันตั้งแต่เด็กๆจนมี สามีคนนี้เนี่ยแกยังไม่ซาบซึ้งถึงบุญคุณของฉันอีกเหรอ เฮ้อ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาซองงานแต่งของพวกเราคืนมา ไม่อย่างนั้นผมจะแจ้งตำรวจ
อุ๊ยแม่แฟนพี่ลูกหมูเขาจะตำรวจมาจับพวกเราอะ
เอาสิเอาเลยท่านกาก็เอาตำรวจมาจับพวกเราเลยเอาสิเอาสิ ไหนๆแกก็แต่งงานกับหลานสาวฉันโดยที่ไม่เสียค่าสินสอดเลยสักบาทแล้วเงินในซองพวกนี้ให้ฉันบ้างเถอะ อย่าขี้เหนียวไปหน่อยเลยพ่อคุณ
ป้าจุ๋มคะ คืนซองให้พวกเราดีๆเถอะค่ะถือว่าพวกเราขอร้อง
คืนซองเหรอได้สิเดี๋ยวฉันคืนให้
แม่
อ่ะซองเอาคืนไปส่วนเงินพวกฉันขอเก็บไว้ ช่วยไม่ได้นะลูกหมูในเมื่อแกเลือกที่จะแต่งงานกับผู้ชายจนๆแบบนี้ไม่ยอมแต่งกับผู้ชายที่ฉันหาให้เพราะฉะนั้นแกก็ต้องตอบแทนบุญคุณฉันด้วยวิธีนี้นี่แหละ
แต่ถ้าพี่หมูจะเปลี่ยนใจไปแต่งงานกับลุงต่องเจ้าของตลาดตอนนี้ก็ยังทันนะ
ถ้าป้าจุ๋มคิดว่าการที่เอาซองไปมันเป็นการตอบแทนบุญคุณ งั้นป้าก็เอาไปเถอะ หนูยกให้
ดี
เราไปข้างในกันเถอะแม่ภารกิจของพวกเรายังไม่จบ
ได้เลยลูก
ไปแม่
ไป ใจจ้ะ
หลบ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 
ป้าจุ๋มป้าจุ๋มป้าจุ๋มจะทำอะไรอีกเนี่ย
ไปแม่ ลงไป หวานจริงเลย ขอให้ชีวิตคู่ happy มีความสุขนะคะพี่หมู
ขอบใจมากนะจ๊ะหลานรัก ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องกลับไปอยู่บ้านกับฉันแล้วนะ เชิญกัดก้อนเกลือกินกับคุณสามีตามสบายเลย <laughs> ไปแม่ไปลูก ป้านี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
ไม่น่าเลย ฉันขอโทษนะปีเตอร์ ที่ทำให้คุณมาเจอเรื่องแบบนี้
ไม่เป็นไรลูกหมู มันไม่ใช่ความผิดของคุณซะหน่อย
แม่
เอาวะมีอะไรลูกวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว
ก็หน้าบ้านเราน่ะสิแม่หนูเห็นว่ามีป้ายยึดบ้านมาติดเต็มไปหมดแล้วยังมีนี่อีกนะ อะไรเนี่ย การงานแต่งพี่หมู อยู่ที่นี่ได้ยังไง สรุปมันหมายความว่ายังไงคะแม่
คือ แม่ไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านนะวะ เลยค้างเขาไว้ก่อน แต่เรายังมีเงินซองงานแต่งลูกหมูอยู่นะ แม่จะลองเอาไปผ่อนผันเขาดู เผื่อเขาจะต่อเวลาให้พวกเรา แต่ตอนนี้เราต้องไล่ยายลูกหมูออกไปจากบ้านเราก่อนนะลูก นี่ลูกหมู รีบเก็บข้าวของของเธอออกไปจากบ้านฉันสักทีตอนนี้มันหมดเวลาของเธอแล้ว
หนูก็กำลังจะมาเก็บนี่ไงคะป้า ป้าไม่ต้องห่วงนะ หนูบอกป้าแล้ว ว่าหนู จะไม่รบกวนป้าอีก เอ้าปีเตอร์ มาทำอะไรคะ
จะมาช่วยภรรยาเธอขนของเหรอจ๊ะ
เปล่าครับ เพราะภรรยาของผม ไม่จำเป็นต้องย้ายออกไปไหนทั้งนั้น
หมายความว่าไงคะปีเตอร์
ก็หมายความว่า บ้านหลังนี้ จะเป็นของคุณนะลูกหมู
พูดไร้สาระอะไรของแก นี่มันบ้านของฉัน แกมีสิทธิ์อะไรไม่ทราบ
ก็สิทธิ์ของคนที่ซื้อบ้านหลังนี้ไว้ ก่อนที่มันจะถูกยึดยังไงล่ะครับ
ไม่จริงอ่ะ จะเป็นไปได้ยังไง
ถ้าพวกคุณไม่เชื่อ ก็เปิดซองงานแต่งนั่นดูสิครับ จะได้รู้ว่าชื่อเจ้าของบ้านเป็นชื่อใคร
แม่ บ้านมันชื่อมัน แล้วมันก็ยกให้หมูจริงๆด้วยอ่ะ
คนจนๆอย่างแกจะมีเงินซื้อบ้านได้ยังไง
ความจริงผมไม่ได้จนหรอกครับ ผมแค่อยากลองใจว่าถ้าไม่มีอะไรเลย แฟนจะแต่งงานด้วยไหม แต่ตอนนี้ ผมรู้แล้ว ว่าลูกหมูรักผม โดยไม่สนใจฐานะอะไรเลย ลูกหมู บ้านหลังนี้ ผมยกให้เป็นสินสอดของคุณนะ
ขอบคุณนะคะปีเตอร์ ขอบคุณจริงๆ
ลูกหมูจ๊ะ ป้ากับน้องขออยู่ด้วยได้ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะพี่หมู วากับแม่ต้องขอโทษด้วยนะคะที่เคยทำไม่ดีใส่พี่อ่ะ
ไม่ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่บุญคุณ มันหมดไปตั้งแต่วันที่จัดงานแต่งแล้วล่ะค่ะ
ว้าแล้วแบบนี้ลูกจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะลูก
โอ๊ยหนูจะไปรู้ไหมล่ะแม่ ทำไงดีเนี่ย
ว้า ว้ารอไปด้วยว้า
เกิดละที่ศรีสะเกษแต่คนทั่วประเทศโบดให้ชื่อหอมแดง ตัวละก็ออกแดงแดงท้วมท้วมแข็งแรงนอนตะแคงอ่อนแม่ หนูละไม่ดื้อไม่สนชอบอ่อนผู้คนให้คนมาหลงรัก